อ๋อ ที่ได้เดินทางมาถึงสถานที่ที่จะตรวจติดตามตรวจเยี่ยมและประเมินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนะครับ เตรียมพร้อม เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยคณะกรรมการ พระมหาเถระพระคุณเจ้า กำลังข่าว นะครับเป็นโครงการที่ดีที่งามที่เหมาะที่ สวยที่ดีนะครับ ส่วนการแสดงศิลปะวัฒนธรรมอีสานใต้ของพวกเราซึ่งเดินทัพประชารัฐสร้างสุขนะครับ ตามที่ ท่านอาจารย์พระมหา เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยคณะกรรมการ พระมหาเถระพระคุณเจ้า กำลัง ถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณอยู่ในขณะนี้ หลังจากที่ได้จุดธูปเทียนบูชาองค์พระประธานในอุโบสถแล้วตอนนี้ อ๋อ เจ้าวาดวัด สุข นะครับ ได้นำเรียนญาติโยมพวกเราไปในภาคต่อนะครับ เดี๋ยวพอ หลวงพ่อได้จุดธูปเทียนบูชาไหว้พระพระประธานในอุโบสถ ซึ่ง การยกย่องเชิดชูถวาย โอเคครับเดี๋ยวไปในตลาดพร้อมกันนะครับเดี๋ยวมีเก้าอี้รองรับเอาไว้จำนวนมากการยกย่องเชิดชูถวาย โอเคครับเดี๋ยวไปในตลาดพร้อมกันนะครับเดี๋ยวมีเก้าอี้รองรับเอาไว้จำนวนมากหรือเราจะ เข้าไปนั่งยืนพร้อมเลยดีไหม พร้อมอยู่ตรงนี้ดีจากกาแฟตัวไหนที่เราเอาตรงไหนดีเอาด้านหน้าใช่หรอนะครับ เดี๋ยวพอ หลวงพ่อได้จุดธูปเทียนบูชาไหว้พระพระประธานในอุโบสถ ซึ่ง วัดประชารัฐสร้างสุขนะครับ ตามที่ ท่านอาจารย์พระมหา หรือเราจะ เข้าไปนั่งยืนพร้อมเลยดีไหม พร้อมอยู่ตรงนี้ดีจากกาแฟตัวไหนที่เราเอาตรงไหนดีเอาด้านหน้าใช่ไหมนะครับ ที่ได้จัดถวายเอาไว้ เพื่อเป็น ถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณอยู่ในขณะนี้ หลังจากที่ได้จุดธูปเทียนบูชาองค์พระประธานในอุโบสถแล้วตอนนี้มาหลาย ถือว่าหลายร้อยตัวนะครับหลายร้อยตัว ได้เข้าไปนั่งด้านในนะครับตอนนี้อาจจะ ได้นำเรียนแจ้งญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาไปแล้ว นะครับกำลังเยี่ยมชมสถานที่บริเวณวัด อยู่นะครับในขณะนี้นะครับตามได้นำเรียนแจ้งญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาไปแล้ว นะครับกำลังเยี่ยมชมสถานที่บริเวณวัด อยู่นะครับในขณะนี้นะครับตามตอนนี้เวลานี้ขณะนี้นะครับสวัสดีครับท่านนายกครับเชิญครับ ท่านผู้ใหญ่นะครับโอ้ทีมงานเทศบาลสองชั้นเรา นะครับเชิญด้านบนเลยท่านได้เดินไปดูสถานที่นะครับบริเวณวัดบ้านสูงเนินตามที่ ท่าน พระอาจารย์เลขานะครับคือพระพุทธรัตนสุภโชติธัญธร นะครับซึ่งเป็นพระประธานประดิษฐานในอุโบสถนะครับ วัดบ้านสูงเนินเรา เจ้าวาดวัด สุข นะครับ ได้นำเรียนญาติโยมพวกเราไปในได้นำเรียนแจ้งญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาไปแล้ว นะครับกำลังเยี่ยมชมสถานที่บริเวณวัด อยู่นะครับในขณะนี้นะครับตามหรือเราจะ เข้าไปนั่งยืนพร้อมเลยดีไหม พร้อมอยู่ตรงนี้ดีจะแสดงตรงไหนที่บ้างเอาตรงไหนดีเอาด้านหน้าใช่วัตถุประสงค์ตามเป้าหมาย นะครับของโครงการ วัดประชารัฐสร้างสุขนะครับ ตามที่ ท่านอาจารย์พระมหา การยกย่องเชิดชูถวาย โอเคครับเดี๋ยวไปในตลาดพร้อมกันนะครับเดี๋ยวมีเก้าอี้รองรับเอาไว้จำนวนมากมายหลาย ถือว่าหลายร้อยตัวนะครับหลายร้อยตัว ได้เข้าไปนั่งด้านในนะครับตอนนี้อาจจะ ถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณอยู่ในขณะนี้ หลังจากที่ได้จุดธูปเทียนบูชาองค์พระประธานในอุโบสถแล้วตอนนี้มาหลาย ถือว่าหลายร้อยตัวนะครับหลายร้อยตัว ได้เข้าไปนั่งด้านในนะครับตอนนี้อาจจะ สอนนะครับ เดี๋ยวพอ หลวงพ่อได้จุดธูปเทียนบูชาไหว้พระพระประธานในอุโบสถ ซึ่ง ก็มาจากตำบลกันทรารมนะพ่อเนาะเดี๋ยวสักครู่นะพ่อเด้อเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะให้ตั้ง การแสดง เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยคณะกรรมการ พระมหาเถระพระคุณเจ้า กำลัง วัตถุประสงค์ตามเป้าหมาย นะครับของโครงการ วัดประชารัฐสร้างสุขนะครับ ตามที่ ท่านอาจารย์พระมหา เนี่ย อ๋อ เดี๋ยวครับเชิญด้านบนครับ ได้นำเรียนแจ้งญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาไปแล้ว นะครับกำลังเยี่ยมชมสถานที่บริเวณวัด อยู่นะครับในขณะนี้นะครับตามกำลังเดินทางมาทางด้านหน้า นะครับด้านหน้า ลานธรรม นะครับด้านหน้าลานธรรมที่ ได้จัดถวายทางมาจากตำบลกันทรารมนะพ่อเนาะเดี๋ยวสักครู่นะพ่อเด้อเดี๋ยวสักครู่หนึ่งอยากให้ตั้ง การแสดง เอาละครับตอนนี้ ได้รับความเมตตาอย่างสูงนะครับ ที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพศรีมาภรณ์ตอนนี้เวลานี้ขณะนี้นะครับสวัสดีครับท่านนายกครับเชิญครับ ท่านผู้ใหญ่นะครับโอ้ทีมงานเทศบาลสองชั้นเรา นะครับเชิญด้านบนเลยที่ได้เดินทางมาถึงสถานที่ที่จะตรวจติดตามตรวจเยี่ยมและประเมินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนะครับ เตรียมพร้อมวัดประชารัฐสร้างสุขนะครับ ตามที่ ท่านอาจารย์พระมหา หมายหลาย ถือว่าหลายร้อยตัวนะครับหลายร้อยตัว ได้เข้าไปนั่งด้านในนะครับตอนนี้อาจารย์ ได้นำเรียนแจ้งญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาไปแล้ว นะครับกำลังเยี่ยมชมสถานที่บริเวณวัด อยู่นะครับในขณะนี้นะครับตามวัดประชารัฐสร้างสุขนะครับ ตามที่ ท่านอาจารย์พระมหา ในช่วงที่ท่านออกตรวจนะครับตรวจเยี่ยมตรวจการแสดงเนี่ย อ๋อ วัดประชารัฐสร้างสุขนะครับ ตามที่ ท่านอาจารย์พระมหา การยกย่องเชิดชูถวาย โอเคครับเดี๋ยวไปในตลาดพร้อมกันนะครับเดี๋ยวมีเก้าอี้รองรับเอาไว้จำนวนมากหรือเราจะ เข้าไปนั่งยืนพร้อมเลยดีไหม พร้อมอยู่ตรงนี้นี่จากจะแสดงตรงไหนที่เราเอาตรงไหนดีเอาด้านหน้าใช่ ถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณอยู่ในขณะนี้ หลังจากที่ได้จุดธูปเทียนบูชาองค์พระประธานในอุโบสถแล้วตอนนี้กำลังเดินทางมาทางด้านหน้า นะครับด้านหน้า ลานธรรม นะครับด้านหน้าลานธรรมที่ ได้จัดถวาย เอาละครับตอนนี้ ได้รับความเมตตาอย่างสูงนะครับ ที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพศรีมาภรณ์ตอนนี้เวลานี้ขณะนี้นะครับสวัสดีครับท่านนายกครับเชิญครับ ท่านผู้ใหญ่นะครับโอ้ทีมงานเทศบาลสองชั้นเรา นะครับเชิญด้านบนเลยนะการยกย่องเชิดชูถวาย โอเคครับเดี๋ยวไปในตลาดพร้อมกันนะครับเดี๋ยวมีเก้าอี้รองรับเอาไว้จำนวนมากวัตถุประสงค์ตามเป้าหมาย นะครับของโครงการ มายหลาย ถือว่าหลายร้อยตัวนะครับหลายร้อยตัว ได้เข้าไปนั่งด้านในนะครับตอนนี้อาจจะ มายหลาย ถือว่าหลายร้อยตัวนะครับหลายร้อยตัว ได้เข้าไปนั่งด้านในนะครับตอนนี้อาจจะ เช้า นะครับเป็นโครงการที่ดีที่งามที่เหมาะที่ สวยที่ดีนะครับ ส่วนการแสดงศิลปะวัฒนธรรมอีสานใต้ของพวกเราซึ่งเดินทาง เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยคณะกรรมการ พระมหาเถระพระคุณเจ้า กำลัง หมายหลาย ถือว่าหลายร้อยตัวนะครับหลายร้อยตัว ได้เข้าไปนั่งด้านในนะครับตอนนี้อาจจะ เช้า นะครับเป็นโครงการที่ดีที่งามที่เหมาะที่ สวยที่ดีนะครับ ส่วนการแสดงศิลปะวัฒนธรรมอีสานใต้ของพวกเราซึ่งเดินคือพระพุทธรัตนสุภโชติธัญพร